พี่อ้อยจะมาร้องเพลง Saving All My Love for You อันดับหนึ่งเพลงแรกของ Whitney Houston นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะร้องวิทพี่อ้อยลองพูดถึงความสำคัญหรือแรงบันดาลใจที่ได้จาก Whitney Houston นะครับ
ค่ะก็เสียงแหบเลย <laughs> นี่แหละค่ะแรงบันดาลใจนะคะก็คือว่าเพลงของวิทนีย์นี่เราฟังมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะตั้งแต่ยังไม่จบม.6 เลยนะคะแล้วก็ฟังมาเรื่อยๆแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยเข้าร่วมประกวดร้องเพลงอะค่ะแต่ว่าพอด้วยความที่เราฟังทุกวันทุกวันทุกวันพอเราประกวดร้องเพลงเราก็คือเหมือนกับมันตื่นมันเลือกเพลงไม่ถูกเลือกเพลงไม่ถูกแล้วก็เลยหยิบเพลงนี้ขึ้นมาแล้วไม่เคยซ้อมเลยค่ะไม่เคยซ้อมแต่ด้วยความที่ว่าฟังทุกวันทุกวันก็ทำให้ได้รางวัลขึ้นมาซึ่งประกวดมาตั้งหลายเวทีก็ไม่ได้รางวัล <laughs> แต่ว่ามาใช้เพลงของวิทนีย์ก็ได้รางวัล
วิทนีย์ ได้รางวัลใช่
เพราะว่าด้วยความรู้สึกว่าพอเราฟังเนี่ยเราก็ไปฟังเรื่องเราฟังรายละเอียดหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงหนักเสียงเบาแล้วก็ความหมายของเพลงมันก็เลยทำให้เราได้ไปโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องเราเป็นคนที่ไม่เคยได้เรียนร้องเพลงค่ะไม่เคยได้ผ่านการเรียนร้องเพลงแต่ว่าในการฟังเพลงของวิทนีย์
ครับ ยัง
ฮูสตันนี่ก็คือฟังแบบวิเคราะห์ว่าเขาร้องแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เป็นแรงบันดาลใจ
อ๋อครับก็เหมือน
ทำให้เรารู้สึกอยากเป็นนักร้องต่อไป
วินนี่เป็นครูและเป็นแรงผลักดันด้วยนะครับ
ใช่ ก็เลยก็เป็นเพลงนี้แหละค่ะ
เป็นเพลงนี้ Saving All My Love for You ครับ
ค่ะคือต้องขอ
เดี๋ยวขออีกรอบดีกว่านะครับ
วันนี้ ทราบมาว่านักร้องเยอะมากแต่ถอนตัวไม่ทันแล้ว
<laughs> ไม่ครับเราทุกคนมาด้วยใจเพราะทุกคนเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิดคนที่ฟังเพลงจริงแล้วรู้โอ้โหชื่อแต่ละคน
ค่ะมาด้วยใจ
big name นะครับไม่ธรรมดานะครับรวมตัวกันไม่ได้ง่ายๆนะครับนี่ประหนึ่งงานแกรมมี่อวอร์ดนะครับ
ค่ะ เรียกว่าตัวแม่เลยดีกว่านะคะวันนี้ที่มากันแต่
ครับ แล้วทุกคนมาเพื่อวิทนีย์นะครับ
ใช่ก็นะคะขอตัวลูกร้องก่อนนะคะ
Saving All My Love for You ครับ
ถ้าร้องได้ช่วยร้องตามด้วยนะคะต้องช่วยร้องตามด้วยนะคะ A few stolen moments at all that we share. You got your family and they need you there. Though I try to resist being last on your list, but no other man gonna do.
So I'm saving all my love for you. It's not very easy living on alone. My friend try and tell me find a man of my own, but each time I try, I just break down and cry. 'Cause I later be home feeling blue. So I'm saving all my love for you. You used to tell me we run away together. Love gave me your delight to be free. You said be patient, just wait a little longer. But that's just an old fantasy. I gonna take it ready, then a few minutes more. Gonna get that a feeling when you walk through that door. 'Cause tonight is the night for a feeling alright. We'll be making love the whole night through. So I'm saving all my love, yet I'm saving all my love, yet I'm saving all my love for you. No other man is gonna love you more. 'Cause tonight is the night that I'm feeling alright. We'll be making love the whole night through. So I'm saving all my love, and I'm saving all my love, and I'm saving all my love for you. For you. Saving all my loving for you.
for you. ขอบคุณค่ะก็เป็นเพลงที่ความหมายดีนะคะชอบเพลงนี้ความหมายไทยก็ประมาณ ฉันรักผัวเขาอะไรอย่างนี้นะคะเลยก็เลยชอบ <laughs> หมายถึงตอนเด็กๆนะคะตอนเด็กๆฟังแล้วเอ๊ะชอบบางทีเราอาจจะแอบปลื้มใครสักคนหนึ่งใช่ไหมแต่เราอาจจะยังไม่ได้เริ่มต้นแต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เป็นแรงบันดาลใจโดยที่ไม่ต้อง ไปเสริมเติมแต่งอะไรมากนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณพี่อ้อยครับ